ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับ ก็มาพบกับน้องๆนะครับ ในระดับชั้นม สาม เทอมที่สองเหมือนเดิมนะครับ ในบทที่สามก็คือ P สาม ตอนที่สิบเอ็ดนะครับ เรื่องพื้นที่ผิวของทรงกลม พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับก็ยังเป็นบทที่สามนะครับ พีระมิด กรวยและทรงกลมนะครับ ในหัวข้อ สามจุดสาม นะครับ ปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับพื้นที่ของทรงกลมนะครับ หลังจากที่เราคุยกันในเรื่องของปริมาตรทรงกลมผ่านไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามและกด กระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูที่จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ครับในวันนี้เราจะมาดูพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะครับรูปร่างของทรงกลมกันก่อนนะครับ ในรูปร่างของทรงกลมนั้นก็จะมีเส้นรอบวงกลมใหญ่นะครับ เส้นหนึ่งที่ยาวที่สุดนะครับ ถ้าหากเรา ผ่าซีกของทรงกลมออกนะครับ เราจะเห็นเส้นรอบวงกลมใหญ่ฮะ ตรงนี้เราเรียกว่าวงกลมใหญ่ของทรงกลมนั่นเองนะครับ ตรงวงกลมใหญ่ของทรงกลมนะครับ ก็จะมีเส้นรัศมีนะครับ ก็คือ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมใหญ่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่ารัศมีของทรงกลมนะครับ ครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าพื้นที่ผิวของทรงกลมนั้นอยู่ตรงไหนครับ ก็คือแนวสีส้มนะครับที่เปิดออกมาแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้พื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ จะเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสองนะครับ เมื่อ r คือรัศมีของรัศเมื่อ r คือรัศมีของทรงกลมที่กล่าวไว้แล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ ถ้ามองเผินๆตรงนี้พาย r กำลังสองก็คือพื้นที่ของวงกลมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับที่เป็นสีส้มๆนะฮะสีทองทองตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็น เนื้อที่เป็นสี่เท่าของพื้นที่วงกลมนั่นเอง ถ้าจะมองอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ พื้นที่ผิวของทรงกลมก็คือ สี่ พาย r กำลังสองครับ ครับ เรามาดูปัญหาเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ต้อยนะครับใช้ปูนซีเมนต์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบหก พายลูกบาศก์เซนติเมตรหล่อเป็นทรงกลมอยากทราบว่าทรงกลมนี้มีพื้นที่ผิวประมาณเท่าใดนะครับแนวความคิดจากโจทย์นะครับ เราก็มาเขียนเป็นแผนภาพนี่คือทรงกลมที่มีปริมาตรนะครับ เจ็ดพันเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบหก พายลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่คือเส้นรอบวงกลมใหญ่ใช่ไหมครับก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางและครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือรัศมีตรงนี้เราจะหารัศมีนะครับจากปริมาตรของทรงกลมครับคือใครครับปริมาตรทรงกลมเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามนั่นเอง ทีนี้ทางซ้ายมือครับปริมาตรให้มาแล้วครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก พายนะครับก็จะเท่ากับเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามตรงนี้จะเห็นว่าพายทางซ้ายกับพายทางขวานั้นตัดทอนกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเศษสี่ครับ ก็นำไปหาร เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เลยครับ สี่ หนึ่งเป็นสี่เศษสามชักเจ็ดมาสี่ เก้า สาม สิบหกเศษหนึ่งชักหกมานะครับสี่ สี่ สิบหกนั่นเองชักหนึ่งมาก็ได้สี่ สี่ สิบหกอีกเพราะฉะนั้นเอาสี่ไปหาร เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองขวามือสี่ไปแล้วก็จะเหลือเศษหนึ่งส่วนสาม r กำลังสามนะครับทีนี้ตัวแปรของเราติดกำลังสามนะครับนี่คือการหา r กำลังสามนะครับเราจะไปดูว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มีใครบ้างที่ยกกำลังสามนั่นเองแต่ที่แน่นอนนะครับมันมีเศษหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นตัวที่จะหาร หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ได้ต้องมีสามแหละครับก็คือมีสามเป็นพหุคูณก็มีสามมีเก้าอย่างนี้นะครับทีนี้มันยกกำลังสาม มันน่าจะเป็นสามกำลังสามนั่นเองนะครับก็คือมาจากเศษหนึ่งส่วนสามมันเองตรงนี้นะครับวิธีคิดเพราะหนึ่งส่วนสามนี่มีสามแล้วหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ก็มีสามอีกสองตัวคือเก้าเอาเก้าหารหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่เลยครับเมื่อนำเก้าหารหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ก็จะได้สองร้อยสิบหกครับลองทดสอบเลยนะครับเก้า สอง สิบแปดนะครับ ไปลบออกจากสิบเก้าเหลือหนึ่งชักสี่มาเก้าหารสิบสี่รับหนึ่งนะครับเก้า หนึ่งเป็นเก้าก็เหลือเศษห้า เก้า หก ห้าสิบสี่นั่นเองชัดเจนนะครับเพราะตรงนี้เก้าคูณสองร้อยสิบหกเราจะพบว่าสองร้อยสิบหกคือหกยกกำลังสามนั่นเองใช่ไหมครับจากนั้นนำเศษหนึ่งส่วนสามทางขวามือครับขึ้นไปคูณกับเก้าได้ยี่สิบเจ็ดก็คือสามยกกำลังสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะจัดเป็นเลข ชุดยกกำลังสามคูณกันครับคือสามกำลังสามคูณหกกำลังสามเท่ากับ r กำลังสามอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็หมายความว่าไอ้เลขฐานคือสามกับเลขฐานคือหกนั้นมันมาคูณกันก่อนได้สิบแปดแล้วค่อยยกกำลังสามก็ได้อย่างนี้นะครับตกลง r กำลังสามคือแปดกำลังสามดังนั้นเราสรุปได้ทันทีว่า r ก็คือสิบแปดนั่นเองเลขชี้กำลังเท่ากันแล้วคือสามไงครับเพราะสรุปเลขฐานคือ r นั้นต้องเท่ากันได้ ไอ้ทรงกลมนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับคือ r มีรัศมีสิบแปดเซนติเมตรนั่นเองครับหน่วยเขาวัดเป็นเซนเราก็ตอบตามเซนเขานั่นเองนะครับ ครับมาพิจารณากันต่อนะครับจากพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับคือสี่พาย r กำลังสองทีนี้เราทราบแล้วว่า r คือสิบแปดใช่ไหมเราก็แทนลงไปเลยนะครับสี่คูณยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณกับในวงเล็บ r คูณ r นั่นเองก็คือสิบแปดคูณสิบแปดนะครับตรงนี้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดมันตัดทอนสิบแปดไม่ได้เราก็คือรูปมาเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับจากนั้นสิบแปดคูณสิบแปดได้สามร้อยยี่สิบสี่ครับนำสี่คูณกับ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับก็จะได้ สิบสองจุดห้าหก นะครับสี่ สี่ สิบหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ทอดหนึ่งเป็นห้า สี่ สาม สิบสองอย่างนี้ใส่ทศนิยมสองตำแหน่งครับ สิบสองจุดห้าหก ชัดเจนนะครับนำ สิบสองจุดห้าหก คูณกับ สามร้อยยี่สิบสี่ ครับคำตอบก็จะได้ สี่พั หกสิบเก้าจุดสี่สี่ ครับหน่วยออกมานะครับพื้นที่ผิวก็จะเป็นตารางนะครับพื้นที่ผิวเป็นตารางเซนติเมตรสรุปนะครับพื้นที่ผิวทรงกลมนี้ก็ประมาณนะครับค่าประมาณนี้เกิดจากค่าพายนั่นเองนะครับ ประมาณ สี่พันหกสิบเก้าจุดสี่สี่ ตารางเซนติเมตรครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับในปัญหาข้อที่หนึ่งเราลองมาดูปัญหาข้อที่สองเลยนะครับนกซื้อไอศกรีมนะครับใส่ในกรวยขนมปังขนาดใหญ่ไอศกรีมนี้มีลักษณะเป็นก้อนทรงกลมนะครับเมื่อวางอยู่บนกรวยจะเห็นเป็นครึ่งหนึ่งของทรงกลมเป็นครึ่งของทรงกลมนะครับดังรูปถ้ากรวยมีส่วนสูงเอียงยาว เก้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรและกรวยสูง แปดจุดสี่ เซนติเมตรไอศกรีมก้อนนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรและส่วนที่เห็นเป็นครึ่งทรงกลมมีพื้นที่ผิวเท่าใดข้อนี้มีสองคำถามนะครับคำถามแรกเกี่ยวกับปริมาตรคำถามที่สองเป็นพื้นที่ผิวนะครับชัดเจนนะครับ จากโจทย์นะครับเราไปพิจารณาจากรูปภาพกันเลยนะครับ ครับจากโจทย์ข้อที่สองนะครับเราไปพิจารณาเป็นรูปภาพได้เลยนะครับไอศกรีมก้อนนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรจากรูปนะครับเป็นรูปกรวยนะครับแล้วมีก้อนไอศกรีมโผล่มาครึ่งก้อนลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนสูงของกรวยนะครับคือ แปดจุดสี่ เซนติเมตรและสูงเอียงคือ เก้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรตามรูปนะครับทีนี้เมื่อนำ S คือความสูง แปดจุดสี่ นำ L คือ เก้าจุดหนึ่ง สูงเอียงและก็ R มาประกอบกันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากงั้นครับเพราะฉะนั้นเราก็หา R ได้เลยนะครับในความคิดหา R หรือรัศมีจากสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ใครยาวที่สุดครับ เก้าจุดหนึ่ง ครับยาวที่สุดก็ได้ เก้าจุดหนึ่ง ยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากครับเอามายกกำลังสองแล้วบวกกันก็คือ R กำลังสองบวกกับ แปดจุดสี่ ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เก้าจุดหนึ่ง กำลังสองครับก็จะได้เก้าไอ้ แปดสิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับขวามือครับ แปดจุดสี่ กำลังสองคือ แปดจุดสี่ คูณ แปดจุดสี่ ครับก็จะได้ เจ็ดสิบจุดห้าหก นะครับ จากนั้นนำ เจ็ดสิบจุดห้าหก ครับไปลบออกจาก แปดสิบสองจุดแปดหนึ่ง ก็จะได้ สิบสองจุดสองห้า นะครับเหลือ r กำลังสอง r กำลังสองได้ สิบสองจุดสองห้า นะครับ r เดียวล่ะครับใครคูณกันนับหน้าตาเหมือนกันได้ สิบสองจุดสองห้า ตรงนี้ ออกมาเลยนะครับคือ สามจุดห้า นะครับคูณกับ สามจุดห้า ได้ สิบสองจุดสองห้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น r ก็คือ สามจุดห้า นั่นเองตรงนี้ตรงนี้เลขลงท้ายด้วย สองห้า นะครับมีหลักการนิดนึงนะครับว่าตัวเลขไหนล่ะครับที่คูณกันได้ หนึ่ง สอง ข้างหน้านั่นเองก็คือ สาม สี่ นั่นเองเพราะเราก็จะนำสามนะครับสิบห้านั่นเองถ้าไม่มีทศนิยมก็คือ หนึ่ง สอง สอง ห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมครับคือ หนึ่ง สอง สอง ห้า ใครคูณกันได้ หนึ่ง สอง สอง ห้า ก็คือ สาม ห้า นั่นเอง สาม ห้าคูณสาม ห้า เมื่อกี้ที่ที่ถ่ายทอดมาแล้วนะครับว่า สิบสอง มาจากไหนก็มาจากสามคูณสี่เราเลือกเอาตัวน้อยนะครับมาตอบเห็นไหมเลขสามตัวนั้นแต่ลงท้ายด้วยห้าคือสอง ห้าอยู่แล้วนะครับ ครับตกลงรัศมีคือ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับเมื่อเราได้รัศมีแล้วนะครับเราก็จะไปหาปริมาตรของไอศกรีมนะครับ ปริมาตรของไอศกรีมก็คือเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามครับก็แทนค่าลงไปเลยนะครับเศษสี่ส่วนสามพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือ สามจุดห้า ก็คือ สามจุดห้า คูณกันสามตัวครับ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เองเจ็ดตัด สามจุดห้า ได้ตัดเลยนะครับเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด อะไรแค่ สามจุดห้า ครับ ก็ได้ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับตรงนี้นำสี่ไปคูณกับ ศูนย์จุดห้า ครับจะได้ สองจุดศูนย์ สอง ไปคูณกับ สามจุดห้า ก็จะได้ เจ็ด นะครับตรงนี้ได้ เจ็ด แล้วนะครับจากนั้น ยี่สิบสอง นี้แยกตัวประกอบนะครับเป็น สิบเอ็ด กับ สอง ก็เอาสองไปคูณกับ สาม สามจุดห้า อีกนะครับก็จะได้ เจ็ด นั่นเองก็ได้ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เลยนะครับจากนั้น ยี่สิบสอง แยกตัวประกอบไปแล้วใช่ไหมครับเอาสองไปก็เหลือ สิบเอ็ด ส่วนที่สามตัวเดิมชัดเจนนะครับจากนั้นเรานำ สิบเอ็ด คูณด้วย สี่สิบเก้า เลยครับแล้วหารด้วย สาม นะครับคำตอบก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกเจ็ด ครับหน่วยของปริมาตรนะครับเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับชัดเจนนะครับนี่เราได้ปริมาตรของไอศกรีมก้อนนี้แล้วนะครับ ครับต่อไปเราจะไปพิจารณาหาพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับคือ สี่ พาย r กำลังสองใช่ไหมครับแต่เราหามาแล้วใช่ไหมครับ พื้นที่ผิวของทรงกลมมันคือ สี่ พาย r กำลังสองแต่เราต้องการพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมครับที่มันโผล่ออกมาเป็นสีเหลืองทองตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งของ สี่ พาย r กำลังสองเท่าไหร่ครับก็สองหารสี่เลยครับเหลือสองก็ได้พื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมครับคือสองพาย r กำลังสองนั่นเองตรงนี้ r เราก็ทราบมาแล้วจากกระดานที่แล้วนะครับคือ r เป็น สามจุดห้า เซนติเมตรครับเราก็แทนลงไปเลยนะครับสองคูณพาย ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ก็คือ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า นั่นเองนะครับ r กำลังสองนำเจ็ดตัด เลยนะครับเจ็ดตัดไอ้ สามจุดห้า นะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดตัด สามจุดห้า ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ไปคูณกับสองก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์ ครับก็ตัดทิ้งเลยนะครับก็เหลือ สามจุดห้า คูณกับ ยี่สิบสอง ครับลงมือเลยครับ สามจุดห้า คูณ ยี่สิบสอง ก็ได้คำตอบคือ เจ็ดสิบเจ็ด ครับชัดเจนนะครับ ครับหน่วยออกมานะครับพื้นที่ผิวทรงกลมก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับสรุปตรงนี้ไอศครีมที่มีปริมาตรนะครับที่เราหาไว้นะครับตั้งแต่หน้าที่แล้วนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ และพื้นที่ผิวส่วนที่เป็นครึ่งทรงกลมที่โผล่ขึ้นมานะครับที่เราหาได้เมื่อสักครู่คือใครครับก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเซนติเมตรนะครับพื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเซนนะครับ สำหรับปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะครับวัดเป็นเซนก็ลูกบาศก์เซนอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ครับในวันนี้เราก็มีความรู้ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับก็หวังว่าน้องๆก็คงจะมีประสบการณ์เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาทำข้อสอบหรือแบบฝึกหัดในชั้นเรียนต่อต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับครูที่จัดทำคลิปและที่สำคัญนะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือ เอ็ม สาม ที สอง ก็หมายถึงม สาม เทอมที่สองนะครับ พี สาม ก็หมายถึงบทที่สามตอนที่สิบสองในคลิปวิดีโอด้านล่างหรือเรื่องที่สนใจได้เลยนะครับ